เอ๊ะทำไมเครื่องพ่นยาสะพายหลังแบตเตอรี่ที่เพิ่งซื้อมาน้ำมันไม่ออกเลยนะมันเสียหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อน เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆให้ลูกค้ากันนะคะ สามารถทำตามได้เองง่ายๆที่บ้าน อันดับแรกให้ลูกค้าดูที่ทางน้ำออกตรงนี้ หากมีจุกยางสีดำ อยู่ตรงนี้ให้ดึงออกก่อน นี่ แต่หากดึงจุกยางตัวนี้ออกแล้ว น้ำยังไม่ไหลอีกจะทำยังไงดี ให้ลูกค้าเปิดฝาตัวนี้เลยค่ะ แล้วล้วงมือเข้าไป มองไปที่ก้นถังนะคะ จะสังเกตเห็นหัวกรองตัวนี้ให้ลูกค้าหมุนแล้วดึงออกมาค่ะ นี่ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะให้ลูกค้านำสายยางทั่วไปเลยค่ะ สายยางบ้านแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้ เป็นรูเดิมที่เอาหัวกรองเมื่อสักครู่ออกนะคะ ดันสายยางเข้าไปตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นก็เปิดน้ำดันเข้าไปในปั๊มเลยค่ะอ่าเห็นไหมคะ เท่านี้น้ำก็จะไหลออกจากตัวปั๊มพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อย ถ้าหากลูกค้าเปิดสวิตช์ใช้งาน ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พร้อมใช้งานได้ตามปกติแน่นอน หากลูกค้าท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักมาเลยที่ร้านดีจริงการเกษตรค่ะ บ๊ายบาย